คุณผู้ชมคะหลายๆกิจการเริ่มได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากที่ต้องปิดไปไม่ต่ำกว่า สอง เดือนในช่วงที่ต้องรับมือกับโควิด สิบเก้า อย่างตลาดน้ำอัมพวาที่จังหวัดสมุทรสงครามเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นการเปิดวันแรกหลังจากที่ต้องปิดไปนะคะได้เห็นรอยยิ้มของผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เริ่มกลับไปเยือนตลาดน้ำแห่งนี้ด้วยค่ะแต่ก็ต้องเป็นการเปิดแบบ New Normal ติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐเตโชติอัศนีผู้สื่อข่าวของ Thai PBS World ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามยิ้มออกกันอีกครั้งที่ได้กลับมาเปิดให้บริการเป็นครั้งแรกหลังจากต้องหยุดไปนานไม่ต่ำกว่าสองเดือนตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทีมข่าว Thai PBS World ลงพื้นที่สำรวจตลาดน้ำอัมพวาในวันเสาร์และวันอาทิตย์พบว่าในวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่เปิดให้บริการเป็นวันแรกบรรยากาศยังคงเงียบเหงา แต่ร้านค้าและร้านอาหารกลับมาเปิดให้บริการอย่างคึกคักแม้ว่านักท่องเที่ยวจะดูบางตาก็ตาม โดยการกลับมาเปิดให้เที่ยวชมใหม่ในครั้งนี้ทั้งตลาดน้ำอัมพวาและผู้ประกอบการต่างเตรียมมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างพร้อมเพรียง นักท่องเที่ยวจะต้องผ่านจุดคัดกรองหน้าตลาดน้ำเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะรวมถึงล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เช่นเดียวกับพ่อค้าแม่ค้าและผู้ให้บริการต่างๆก็ต้องสวมทั้งหน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์ในขณะให้บริการเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะร้านที่เน้นการให้บริการมีมาตรการทำความสะอาดและมาตรการ Social Distancing อย่างเข้มข้น ร้านนวดแห่งนี้มีมาตรการรักษาความสะอาดอย่างละเอียดลูกค้าที่จะเข้าใช้บริการต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะกรอกแบบฟอร์มประเมินความเสี่ยงรวมไปถึงรักษาระยะห่างกับลูกค้าคนอื่นๆเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
เป็นความร่วมมือของ เอ่อผู้ที่มาให้บริเอ่อผู้ที่มาใช้บริการน่ะนะคะว่าก็รักษากฎระเบียบที่ทางของสาธารณสุขวางเอาไว้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่แมสหรือว่าการอ่าใช้อ่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
รวมไปถึงอ่า ขั้นตอนในการขอข้อมูล ที่ว่าจะต้องให้ลูกค้าลงอะค่ะก็รบกวนตรงนี้ก็คือให้ลูกค้าช่วยกันลงทะเบียนให้ให้ครบด้วยเพราะว่าตรงนี้ร้านก็จะต้องส่งเข้าไปในส่วนกลางด้วยอะค่ะ
อืม ครับผม
ก็เข้มงวดนิดนึงอะค่ะ
ดีครับอันนี้ผมว่าคุณก็มาดีแล้วแต่ว่า
อีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตของการไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน คือการล่องเรือชมหิ่งห้อย ซึ่งได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐบาลโดยตรง ทั้งในเรื่องของมาตรการ Social Distancing ทำให้สามารถรับผู้โดยสารได้น้อยลงจากปกติ สิบแปดถึงยี่สิบ คน เหลือ สิบสองถึงสิบสาม คนต่อลำ และผู้ประกอบการยังต้องจำกัดเที่ยวเรือ เพื่อรักษาเวลาให้ทันกับมาตรการเคอร์ฟิวอีกด้วย
ปกติแล้วรอบสุดท้ายสามทุ่ม นะฮะบางคนอยู่กรุงเทพเนี่ยกลับไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็เลยจัดเฉพาะหัวค่ำ
ครับ
คือรอบไม่เกินหนึ่งทุ่ม จำนวนคนต่อเที่ยวต่อลำก็น้อยลง
ครับ
คือทิ้งระยะห่างเรือยี่สิบคนเนี่ยอาจจะนั่งแค่สิบสอง สิบสามคน
ครับ
ก็ลดลงก็เพื่อให้ คือถ้ามันกลับมาอีกทีเนี่ยเราตายเลยทีเนี้ย คือเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับคนไทยทั่วไปนะเพราะว่าถ้ากลับมาอีกทีเนี่ยเรา คราวนี้ไม่ไม่รู้จะเมื่อไหร่เลยละ
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจอีกครั้งในวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวดูหนาตากว่าวันเสาร์ บนสะพานข้ามคลองซึ่งเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด มีคนเดินกันอย่างหนาแน่น จนแทบรักษาระยะห่างไว้ไม่ได้
เราก็ใช้ประจำวันเพราะไม่รู้จะไปไหน
แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังของพ่อค้าแม่ค้าและเรือที่แล่นอยู่ในคลองอย่างคึกคัก รอเวลาให้นักท่องเที่ยวกลับไปเยี่ยมชม เพื่อสร้างสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับตลาดน้ำอัมพวาอีกครั้ง กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS World รายงาน